There's something inside of me that wants to hunt.
แต่ที่แน่ๆเนี่ยบนหน้าหนังสือพิมพ์ยังมี Easter egg ที่ใส่เอาไว้ครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่แบบนิดๆหน่อยๆนะครับ ข่าวด้านบนเนี่ย โอ้สารพัดเลยครับ รวมทั้งข้อความที่บอกว่า สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder ครับ รายการที่เรากลับมาพร้อมกับตัวอย่างหนังที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ครับ ช่วงนี้ตัวอย่างหนังปล่อยมาใหม่ๆ เยอะแยะมากมายครับ เราก็เลยหยิบเอาตัวอย่างหนังที่น่าสนใจที่สุดในช่วงนี้มาให้ทุกคนได้คุยกันครับ กับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Morbius ตัวอย่างที่ 2 นั่นเองครับ
What did you do to yourself, Doctor?
I wish I knew.
อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากจะติดตามรายการแบบนี้นะครับ รายการที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ มีทั้งข่าว มีทั้งความคืบหน้าต่างๆ มีทั้งรายละเอียดแล้วก็เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยต่างๆที่น่าสนใจนะครับ ติดตามได้ที่นี่ครับ YouTube Major Group โดยผมจีน Viewfinder นะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ รับรองไม่มีผิดหวังแน่ๆครับ และตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาว่ากันด้วยตัวอย่างของ Morbius ตัวอย่างที่ 2 กันครับ Morbius น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของจักรวาลมาเวลในฝั่งของโซนี่นะครับที่มีโอกาสแล้วก็ถือลิขสิทธิ์ตัวละครที่มาจาก Spider-Man นะครับรวมๆแล้วไม่มากครับประมาณ 800 กว่าตัวนะครับซึ่งจักรวาลนี้เนี่ยเปิดตัวไปแล้วอย่างเป็นทางการใน Venom นะครับแต่ Morbius น่าจะเป็นการขยายเรื่องราวให้กว้างขึ้นอย่างเป็นทางการขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับและที่สำคัญก็คือหนังอาจจะมีการเชื่อมโยงเนื้อหาไปถึงเรื่องอื่นๆแล้วก็วาดภาพโครงสร้างให้เราเห็นกันอย่างชัดๆครับว่าจักรวาลภาพยนตร์มาเวลในฝั่งของโซนี่เนี่ยหรือว่า Sony Picture Universe of Marvel Character เนี่ยจะเชื่อมโยงไปถึงหนังเรื่องอะไรบ้างครับแน่นอนครับว่าไอเชื่อมไปถึง Venom เนี่ยไปถึงอยู่แล้ว 100% ครับแต่หนังจะผูกเรื่องราวไปถึง Spider-Man ของทอมฮอลแลนด์ด้วยหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยต้องรอลุ้นกันครับทั้งใน Morbius แล้วก็ใน Spider-Man ของ Marvel หรือว่า Spider-Man No Way Home นั่นเองครับตัวละคร Morbius หรือว่า Morbius The Living Vampire เนี่ยตามต้นฉบับเป็นเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่า Michael Morbius ครับตัวแกเกิดมาพร้อมกับโรคเลือดครับทำให้แกมีปัญหาด้านสุขภาพอย่างหนักครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าตาอัปลักษณ์จนเขาพยายามจะหาวิธีการในการรักษาโรคที่ติดตัวมานี่แหละครับจนกลายเป็นนักเคมีระดับโลกแต่การรักษาเนี่ยกลับส่งผลกระทบหรือว่า side effect ที่ผิดพลาดครับทำให้ตัวเขาเองเนี่ยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายๆกับค้างคาวครับต้องกินเลือดแต่มีความสามารถพิเศษหลายอย่างนะครับรวมทั้งมีหน้าตาที่เปลี่ยนไปคล้ายๆค้างคาวด้วยครับในตัวอย่าง Morbius ครั้งที่ 2 ครั้งนี้นะครับเขาปล่อยรายละเอียดอะไรออกมาให้เราได้เห็นบ้างแล้วมีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างเราไปดูพร้อมๆกันครับ ตัวอย่างเปิดมาเนี่ยเป็นฉากที่มอร์เบียสอยู่ในป่าครับเพื่อทำการทดลองอะไรบางอย่างเพราะถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยขนอุปกรณ์ขนาดใหญ่มาด้วยครับแน่นอนว่าในฉากนี้ไมเคิลมอร์เบียสยังเป็นนักเคมีอยู่นะครับมีร่างกายอ่อนแอจนคนที่มาด้วยเนี่ยถึงกับถามเลยครับว่านี่คุณต้องการคุณหมอไหมซึ่งดูเหมือนจะเป็นอารมณ์ขันของหนังนะครับเพราะคำตอบของไมเคิลมอร์เบียสก็คือ ผมนี่แหละเป็นหมอเอง หนังย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวเหตุการณ์หลายปีก่อนหน้านั้นนะครับที่มอร์เบียสเกิดมาพร้อมกับโรคอะไรบางอย่างครับที่ทำให้เขามีร่างกายที่ไม่แข็งแรงครับคนที่เดินมาข้างๆตัวละครของเจเรตแฮร์ริสเนี่ยอาจจะเป็นอาจารย์ของมอร์เบียสก็เป็นไปได้ครับไมเคิลมอร์เบียสนะครับใช้ชีวิตอยู่กับยาแล้วก็ต้องอยู่ใกล้หมอมาโดยตลอดครับแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็รอดมาจนโตได้ครับในฉากนี้นะครับตัวอย่างเปิดเผยให้เราเห็นตัวละครอีกหนึ่งตัวครับนั่นก็คือมาร์ตินแบนครอฟตัวละครที่แสดงโดยอาเดรียนา อาโจนาครับตัวละครตัวนี้เป็นคู่หมั้นของมอร์เบียสนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนคอยช่วยเหลือเรื่องสุขภาพของเขาด้วยครับ
People all over the world have my disease.
ตามท้องเรื่องเนี่ยมอร์เบียสหาวิธีการรักษาตัวเองจนได้พลังอะไรบางอย่างมาครับแต่หนังก็แสดงให้เราเห็นครับว่าสาเหตุที่เขาพยายามรักษาตัวเองอยู่เนี่ยไม่ใช่เพื่อแค่ตัวเองเท่านั้นครับแต่เพื่อรักษาคนไข้รายอื่นๆที่เป็นคนไข้ของเขาด้วยครับอย่างเด็กผู้หญิงคนนี้ครับมอร์เบียสกลายเป็นแพทย์ชื่อดังนะครับและดูเหมือนว่าตัวเขาเองเนี่ยจะหาวิธีในการรักษาตัวเองได้สำเร็จครับซึ่งเจ้าตัวบอกในงานที่ได้รับรางวัลอะไรบางอย่างว่าสิ่งที่ต้องแลกมาก็คือการต้องเสี่ยงชีวิตครับสุดท้ายวิธีการรักษาที่มอร์เบียสค้นพบในการรักษาตัวเองนะครับก็คือการใส่เชื้อค้างคาวเข้าไปในร่างกายครับซึ่งวิธีใส่เชื้อเนี่ยก็คือไปยืนให้ค้างคาวกัดครับซึ่งอันนี้ผมค่อนข้างแน่ใจครับว่า ขั้นตอนในการรักษาเนี่ยน่าจะมีขั้นตอนที่สลับซับซ้อนกว่าไปยืนกางแขนให้ค้างคาวบินมากัดนะครับแต่ระหว่างการทดลองเนี่ยน่าจะเกิดความวุ่นวายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นครับเหล่าฝูงค้างคาวเนี่ยก็เลยบินกันออกมาครับตัวอย่างหนังเนี่ยยังไม่ได้บอกอะไรตอนนี้นะครับแต่สุดท้ายสรุปแล้วเหตุการณ์ทำให้มอร์เบียสหายตัวไปนานประมาณ3เดือนครับก่อนจะปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในเรือลำหนึ่งครับ
When you're alone.
มอร์เบียสเข้าทำร้ายทหารจนสุดท้ายก็ลงเอยที่เขาถูกจับกุมตัวครับแล้วก็มี dialogue สำคัญขึ้นมาจากตัวละครตัวหนึ่งครับที่บอกว่าคุณหมอคุณทำอะไรกับตัวเองไปเนี่ยคนที่ถามเนี่ยไม่ใช่โรมันเพียสจาก Fast and Furious นะครับเป็นตัวละครที่แสดงโดยไทริสกิบสันเหมือนกันแต่ไม่ได้อยู่ในจักรวาล Fast and Furious ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าไซมอนสตรูทครับเป็นเจ้าหน้าที่ CIA ครับตามท้องเรื่องเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ในการตามล่ามอร์เบียสแถมในหนังสือการ์ตูนเนี่ยตัวละครไซมอนสตรูทเนี่ยก็ยังสนิทสนมกับแบล็กวิโดว์อีกด้วยครับโดยเฉพาะถ้าวัดเฉพาะรูปร่างหน้าตานะครับตัวละคร CIA ไซมอนสตรูทตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างจากการ์ตูนต้นฉบับพอสมควรครับอย่าเรียกว่าพอสมควรเลยฮะแตกต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยฮะ สุดท้ายการทดลองได้ผลครับ เพราะจากรูปร่างที่ผอมจนเห็นกระดูกเนี่ยมอร์เบียสกลายเป็นคนที่แข็งแรงครับ กล้ามขึ้นแบบเห็นๆเลยครับ แต่ดูเหมือนว่าความเปลี่ยนแปลงในการถูกค้างคาวกัดเนี่ยไม่ได้จบลงแค่นั้นครับ เขาไม่ได้แค่หายจากการพิการครับ แต่ยังมีร่างกายที่แข็งแรง มีประสาทสัมผัสที่เหนือมนุษย์ครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้ความสามารถประเภทโซน่าครับ นั่นก็คือการสร้างพลังคลื่นเสียง สามารถแปลคลื่นเสียงจากเสียงสะท้อนวัตถุใกล้ๆเนี่ยแล้วก็ระบุตำแหน่งขนาดของวัตถุได้อย่างแม่นยำครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมนุษย์ปกติก็อาจจะพอทำได้ครับ เพราะว่าซูเปอร์ฮีโร่ตาบอดแดร์เดวิลก็ทำอะไรแบบนี้ได้ครับ แต่มอร์เบียสใช้ความสามารถนี้ได้อย่างเต็มที่ เพราะเขาไม่ได้ใช้ศักยภาพนี้ในฐานะมนุษย์ครับ แต่เขาใช้ในฐานะของค้างคาวนั่นเองครับ และไอ้สิ่งนี้เลยครับก็นำมาซึ่ง CG เจ๋งๆ มากมายในหนังเรื่องนี้ครับ เพราะมอร์เบียสจะไม่ได้แค่รับคลื่นสะท้อนได้จากระยะใกล้ๆครับ แต่เขาสามารถรับได้จากระยะไกลๆครับ ขอบเขตกว้างขวางระดับทั้งเมืองกันเลยทีเดียวครับ แต่นอกเหนือจากความสามารถรวมทั้งรูปลักษณ์ภายนอกที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะลูกตากับหูของเขาอะนะครับ ตัวมอร์เบียสเองเริ่มมีความสามารถระดับเหนือมนุษย์ เราเห็นในตัวอย่างเลยครับว่ามอร์เบียสมีความสามารถระดับยอดมนุษย์แบบซูเปอร์แมนเลยครับ คือมันบินได้ครับ บินไปค้างคาวเลยครับ ซึ่งถ้าสังเกตในฉากนี้เนี่ยมอร์เบียสยังใส่เสื้อคล้ายๆนักโทษอยู่นะครับ เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่แกโดนจับกุม แล้วก็อาจจะมีการแหกคุกออกจากห้องขังอะไรทำนองนั้นครับ หนังเริ่มวาดภาพจักรวาลให้เราเห็นชัดมากขึ้นนะครับ ด้วยการปล่อยสัญลักษณ์ของออสคอปของนอร์แมนออสบอนหรือว่าไอ้กรีนกอบลินเข้ามานั่นเองครับ ในขณะที่ตัวของมอร์เบียสเริ่มเกิดความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราสังเกตเห็นดีๆเนี่ยรอบตัวเขาจะมีถุงเลือดแขวนอยู่เต็มไปหมดนะครับมอร์เบียสน่าจะพยายามหาเลือดเพื่อตอบสนองความต้องการทางด้านร่างกายของแก โดยพยายามจะไม่ไปกัดคอไม่ไปฆ่าใครนะครับซึ่งดูเหมือนว่าตอนแรกมันน่าจะทดแทนได้ครับแต่พอมันนานๆเข้าเนี่ยเหมือนมอร์เบียสเริ่มจะควบคุมตัวเองไม่ได้ครับสุดท้ายมอร์เบียสก็ปล่อยให้ความเป็นค้างคาวเนี่ยครอบงำเต็มตัวครับจนกลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างหน้าตาแบบค้างคาวแบบนี้ครับแล้วเราก็ได้เห็นครับว่าในหนังเรื่องนี้มอร์เบียสก็เริ่มออกอาละวาดครับ
Wants to hunt and
Consume blood.
Michael. When you're strange,
Can you control it?
I don't know.
Half the city wants to kill you.
ในหนังสือพิมพ์เนี่ยลงเรื่องของเขาจนกลายเป็นข่าวใหญ่นะครับและแน่นอนว่าหนังสือพิมพ์ที่ตีพิมพ์ข่าวนี้ก็ต้องเป็น Daily Bugle ครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะสื่อความหมายได้หรือเปล่านะครับว่า Daily Bugle ที่อยู่ใน Morbius กับจักรวาลฝั่งโซนี่กับ Daily Bugle ที่ปรากฏใน Spider-Man ของทอมฮอลแลนด์เนี่ยอาจจะไม่ใช่อันเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆคนตั้งข้อสังเกตว่าไอ้ของทอมฮอลแลนด์เนี่ยที่อยู่ใน Marvel Cinematic Universe เนี่ยมันกลายเป็นสื่อออนไลน์ไปแล้วครับสำหรับ Daily Bugle แต่ที่อยู่กับ Sony เนี่ยมันยังเป็นหนังสือพิมพ์เป็นเล่มๆอยู่ครับแต่ถ้าเราหันมามองในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับเราจะเห็นได้ว่าสื่อสำนักใหญ่ๆหลายๆสำนักนะครับหลายๆสำนักแทบจะทุกสำนักเลยแหละครับที่เขายังคง สื่อต้นฉบับดั้งเดิมที่เป็น print copy ที่เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์อยู่ แล้วก็ทำสื่อออนไลน์ควบคู่กันไป ก็ทำได้ไม่ได้มีกฎไม่ได้มีข้อห้ามว่าห้ามทำทั้งสองสื่อพร้อมๆกันครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยบนหน้าหนังสือพิมพ์ยังมีEaster egg ที่ใส่เอาไว้ครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่แบบนิดๆหน่อยๆนะครับ ข่าวด้านบนเนี่ย โอ้สารพัดเลยครับ รวมทั้งข้อความที่บอกว่า Rhino on the loose ที่แปลว่าแรดหลุดออกมา ซึ่งอาจจะหมายความว่าแรดหลุดออกมาจากสวนสัตว์จริงๆ ก็เป็นไปได้ครับ หรืออาจจะหมายถึงตัวละครไรโน่ที่เป็นศัตรูของ Spider-Man อีกหนึ่งคนครับ แต่สุดท้ายก็มีการเชื่อมโยงให้เราเห็นอย่างชัดเจนครับว่าไอ้ Marvel Universe ที่อยู่กับ Sony กับ Marvel Cinematic Universe ที่อยู่กับ Disney เนี่ย มันน่าจะเป็นจักรวาลเดียวกันนะ โดยเฉพาะฉากที่ตัวละครบอกว่าเรายังไม่เคยเจอเรื่องอะไรเด็ดขนาดนี้มาก่อน ตั้งแต่ไอ้ตัวนั้นที่ซานฟรานซิสโก ไอ้คำว่า that thing in San Francisco เนี่ยเป็นอะไรไปไม่ได้เลยครับ นอกจาก Venom ครับ เพราะเหตุการณ์ในหนังเรื่อง Venom เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซานฟรานซิสโกครับ
We haven't had anything this good since that thing in San Francisco.
The other half
ตัวอย่างเปิดเผยตัวละครออกมาให้เราได้เห็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับ แทบจะไม่ปรากฏออกมาในตัวอย่างเลย แต่สำคัญแน่ๆครับ เพราะว่ามันมาจากทฤษฎีที่ว่าดาราดังยังไงไอ้ตัวนี้ต้องสำคัญ เพราะเขาคือแมตต์สมิธจากซีรีส์สุดฮิตอย่าง Doctor Who นั่นเองครับ เราจะไม่ได้เห็น Doctor Who มาปรากฏตัวในหนังเรื่องนี้แบบเป็นตัวประกอบแน่นอนครับ ตามข่าวเนี่ยมีการรายงานว่าตัวละครของแมตต์สมิธเนี่ยน่าจะเป็น Loxias Crown ครับ ซึ่ง Loxias Crown เนี่ยอาจจะเป็นตัวร้ายหลักของหนังเรื่อง Morbius ก็เป็นไปได้ครับ โดยอันเนี้ยมันเป็นทฤษฎีที่เขาเดากันนะครับ ถ้ามันตรงก็อย่าหาว่า spoil นะ หรือว่าใครกลัวมัน spoil เนี่ยก็ข้ามประมาณ 15 วินาทีตรงนี้ไปนะครับ ผมจะเล่าแล้วนะครับ มีสื่อต่างประเทศบางสำนักเขาวิเคราะห์เอาไว้ครับว่าการปรากฏตัวของแมตต์สมิธในตัวอย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็น Loxias Crown จริง ซึ่งการที่มี Loxias Crown อยู่ในหนังเรื่อง Morbius เนี่ยก็อาจจะเชื่อมโยงเรื่องราวว่าเหตุการณ์คนโดนกัด เต็มไปหมด คนตายเพราะมีคนมาดูดเลือดเต็มไปหมด มอร์เบียสก็เลยกลายเป็นเป้า แต่ความเป็นจริงแล้วมอร์เบียสไม่ได้ฆ่าใครเลย คนที่ฆ่าคนแล้วก็กินเลือดคนเนี่ยก็คือล็อกเซสคราวซึ่งได้รับเชื้อในแบบเดียวกันกับมอร์เบียสครับ ดังนั้นมอร์เบียสก็เลยต้องมาร่วมมือกับ CIA เพื่อปราบล็อกซิสคราวนั่นเองครับ
To control you.
Hey, Dr. Mike, you and I should stay in touch.
กลับมาที่เรื่องความเชื่อมโยงของจักรวาลนะครับไอเรื่องโซนี่กับมาเวลเนี่ยอีกหนึ่งจุดที่กลายเป็นความเชื่อมโยงที่น่าจะเป็นการเชื่อมโยงจริงๆเลยครับก็คือการปรากฏตัวของแอนเดรียนทูมส์หรือว่าวัลเจอร์ครับที่มาปรากฏตัวในหนังเรื่อง Morbius เราเห็นตั้งแต่ตัวอย่างแรกแล้วล่ะครับที่มีการทิ้งปมเอาไว้ว่าตัวละครตัวนี้จะมาปรากฏตัวในหนังของโซนี่แล้วก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นขบวนการวายร้ายอย่าง Sinister Six ครับสุดท้ายแล้วมอร์เบียสจะกลายเป็นตัวร้ายจริงๆ ไม่ใช่แค่ anti-hero ธรรมดาธรรมดาหรือไม่ เขาฆ่าคนมากมายเพื่อกินเลือดจริงๆ เพราะว่าควบคุมตัวเองไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย หรือว่ามอร์เบียสยังมีจิตใจที่ดีอยู่ข้างใน เพราะว่าเขาก็ห่วงใยคนไข้ของตัวเองนะครับ แม้ว่าในช่วงเวลาที่เจ้าตัวหลบหนีการตามล่าก็ตามครับ แน่นอนว่าสุดท้ายหนังจะต้องจบลงด้วยสงครามอันยิ่งใหญ่ระหว่างมอร์เบียสกับศัตรูที่ลึกลับครับ แล้วก็จะมีการเรียกค้างคาวมาเต็มเมืองไปหมดครับ ก่อนที่ตัวอย่างจะปิดท้ายด้วย monster form แบบเต็มๆนะครับด้านหน้าของมอร์เบียสให้เราได้เห็นกันจะๆอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ทิ้งท้ายอีกหนึ่งครั้งด้วยประโยคอารมณ์ขันสนุกๆว่า
I am Venom.
<laughs> ก็เป็นมุกที่เอาใจแฟนๆได้ดีนะฮะ แล้วก็ตลกดีใช้ได้นะครับ และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดครับของตัวอย่าง Morbius ตัวอย่างที่ 2 นะครับ รายละเอียดที่ผมว่าพอละไม่ต้องการไปมากกว่านี้ละ หลังจากนี้อยากจะไปเห็นในโรงภาพยนตร์แล้วนะครับ เรื่องราวทั้งหมดจะออกมาเป็นอย่างไร ไอ้ที่เดากันไว้ทฤษฎีที่ว่าจะถูกหรือไม่ อันนี้ไปรอพิสูจน์ Morbius ในโรงภาพยนตร์ก็แล้วกันนะครับ และนี่คืออีกหนึ่งครั้งนะครับของตัวอย่างภาพยนตร์จาก Sony Picture Universe of Marvel Character นะครับ อีกหนึ่งจักรวาลที่หลายๆ คนจับตามองครับ เรามาดูครับว่าจักรวาลนี้จะไปได้ไกลเหมือน Marvel Cinematic Universe หรือไม่ครับ และนี่คือทั้งหมดของ Major Trailer Talk ในสัปดาห์นี้นะครับ โดยผมจีน Viewfinder ครับ สัปดาห์หน้าจะกลับมาพร้อมกับตัวอย่างหนังเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ จากเรา Viewfinder ที่นี่ที่เดียวครับ Major Group วันนี้ผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Are you here to heal the world or to destroy it?